สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold Official กับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชาวรนันท์ที่จะมาทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ผมก็จะมีคำแนะนำดีๆ มาให้ทุกคนได้เตรียมตัวรับมือกันในทุกๆเดือน แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็สวัสดีคุณเบนด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเคครับ วันนี้คุณเบนมีคำถามอยากจะถามอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าถามเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ
เรื่องงานอีกแล้วได้เลยครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมให้ฟังกันนะครับอ่าดวงการงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับผมต้องบอกนะครับว่างานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ามีงานเข้ามามีโปรเจกต์เข้ามานะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นในเรื่องของเพราะว่าจะเป็นเพราะสิ้นปีแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการปิดยอดอะไรเงี้ยเข้ามาด้วยนะครับการเคลียร์งานเคลียร์อะไรให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกับว่าโหรายล้อมเข้ามาทุกทิศทางเลยนะครับผมเรียกว่าเอาให้ชาวราศีกุมหัวหมุนกันเลยทีเดียวในเดือนนี้นะครับอ่าแต่สุดสุดท้ายแต่สุดท้ายนะครับผมก็จะได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเข้ามาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราขอคำปรึกษาให้คำปรึกษากับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์เรานะครับผมก็จะเข้ามาช่วยลัคนาราศีกุมนะได้ดีมากๆนะครับเดือนนี้เนี่ยดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเดือนนี้นะครับถ้าคุณเบนคิดอะไรไม่ออกนะครับให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เราเคารพที่เรานับถือนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าก็ได้นะครับผม
อืม
มีอะไรคุยกับเขาตรงๆได้เลยขอความช่วยเหลือตรงๆได้เลยแล้วมักจะได้รับความช่วยเหลือกลับมามักจะได้รับคำตอบหรือว่าทางออกกลับมานะครับผมอีกทางหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยให้ลัคนาราศีกุมเนี่ยผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับก็คือการสวดมนต์นั่นเองครับผม
ค่ะ อืม
ถ้าในเดือนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนะครับผมเป็นเดือนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเด่นนะครับดวงของการการอุปถัมภ์นอกจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเข้ามาเกื้อหนุนอุปถัมภ์เนี่ยก็สูงเช่นกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้เนี่ยถ้าชาวราศีกุมนะครับผมได้มีการปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์เนี่ยเป็นประจำทุกๆทุกๆวันนะครับผมในเดือนนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยจะเห็นเลยว่าหัวจะง่ายขึ้นเยอะเลยอุปสรรคเนี่ยจากที่คิดไม่ออกนะครับไปสวดมนต์สักอาทิตย์นึงเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เลยว่าโหชีวิตเนี่ยจะเริ่มแบบปัญหาเริ่มคลี่คลายลงนะครับผมจะเริ่มเจอทางออกอ่าต่อมาครับผม ดวงการเงินนะครับผมของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกแล้วนะเหมือนการงานเลยนะครับ เอ่อก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินนะครับแต่ดูเหมือนกับว่าเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกุมนะครับผม มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายก้อนใหญ่ด้วยนะครับดูแล้วเนี่ยใครที่คิดสมมติใครที่คิดอยากจะได้รถเนี่ยก็มักจะได้รถอยู่ดีๆเนี่ยอยากจะซื้อรถเนี่ยก็เดินไปซื้อเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้หรือจะมีเหตุที่จะต้องซื้อรถหรือว่ามีเหตุที่แบบว่า จะมีเหตุให้รถเรานะครับผมจะต้องเข้าไปซ่อมเข้าไป maintenance เข้าไปเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องเจอกับ พวกค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆนะครับผม รถบ้านนะครับจะมีเหตุที่ต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีแต่ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ว่าก็จะมีขึ้นมาว่า คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ นั่นเองนะครับผมดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับแรงมาก ต่อมาครับผม อืม ต่อมาครับผมก็แต่ในเรื่องของการลงทุนธุรกิจในเดือนนี้นะครับของชาวราศีกุมนะครับก็ยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ อ่าใครที่ลงทุนไปในเดือนนี้เนี่ยมักจะยังไม่ค่อยได้คืนกลับมาหรือจะไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะลงทุนในเดือนนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้อ่าให้สกิปไปก่อนให้เลื่อนไปก่อนไปเป็นเดือนถัดไปดีกว่าครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นดวงความรัก อ่าคุณเป็นดวงความรักเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ปกติค่ะยังไม่มีทะเลาะไม่มีอะไร
ปกติ ไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรแสดงว่ามีคู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนโสดให้ฟังก่อนละกันนะครับในเดือนนี้นะครับผม ในเดือนนี้นะครับดวงความรักของคนโสดชาวราศีกุมนะครับต้องบอกก่อนว่าจะมีเรื่องที่ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะครับมีคนที่คุยคุยอยู่ก็จะมีเหตุที่ทำให้เหมือนกับทำให้เขาเนี่ย รู้สึกถอยห่างออกไปนะครับผมหรือว่าคนที่ถ้าโสดแบบไม่มีใครคุยเลยนะครับผมในเดือนนี้ก็อาจจะเงียบเหงานิดนึงนะครับผมจะรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเข้ามาคุยคุยคุยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปคุยคุยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมเพราะว่าในเดือนนี้นะครับผมจะเป็น เดือนที่ คนโสดนะครับผมคนโสดเนี่ยเหมือนทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยถูกใจเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าถามผมนะครับในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยควรจะต้องไปเสริมเสน่ห์ซะหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปขอพรกับพระแม่ก็ได้นะครับผมพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาหรือว่าจะเป็นพระพิฆเนศจะเป็นสายนั้นนะครับผมแล้วก็จะได้เรื่องของเสน่ห์กลับมาจะทำให้คนที่เข้ามาคุยกับเรานะครับก็อยากจะคุยมากขึ้นนะครับรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากขึ้นรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
หลงรักเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนากันต่อไปด้วยในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่แล้ว ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับ ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมเนี่ยใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็จะทำให้คู่ของเราหรือว่าแฟนของเราเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยใจกับเราในเรื่องนี้พอสมควรการช้อปปิ้งของเราเนี่ยแหละครับผมฉะนั้นเนี่ยปัญหาทะเลาะต่างๆมีปากมีเสียงกันนะส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของเงินในเดือนนี้นะครับฉะนั้นชาวราศีกุมก็ถ้าไม่อยากทะเลาะนะครับหรือมีปากมีเสียงกันก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะครับในเดือนนี้ ครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับชาวราศีกุมยังไม่ได้มี ดวงเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่เลยนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่คิดจะเล่นนะครับก็อาจจะต้องเบาๆหน่อยนะครับในเดือนนี้ครับดวงสุขภาพในเดือนนี้ของชาวราศีกุมนะครับ ดวงสุขภาพในเดือนนี้ของชาวราศีกุมนะครับมีที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็จะเป็นในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนแล้วก็เรื่องของการตัวร้อนเป็นไข้พวกนี้นะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นเยอะเป็นพิเศษนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตลอดทั้งเดือนเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะ ทำบุญเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพนะครับก็แนะนำว่าให้ไปถวายพวกน้ำดื่มพวกนี้นะครับผมอ่าก็จะทำให้ เราเนี่ยเย็นขึ้นด้วยนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการปวดหัวตัวร้อนพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับในเดือนนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็แนะนำว่าให้ทำบุญเสริมดวงกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการทำบุญกับเรื่องเอ่อปล่อยไถ่ชีวิตโคกระบือนะทำบุญกับสัตว์ใหญ่พวกนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของอุบัติเหตุได้ดีมากๆนะครับทำบุญตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเดี๋ยว ตลอดทั้งเดือนไหนก็จะได้ขับขี่ไปไหนเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยครับผมคุณเบนมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับผมได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเบนมากเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้วก็มาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะมาร่วมทำนายดวงชะตากันในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับสามารถส่งชื่อเข้ามาในเพจ Facebook Bangkok Gold ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ